สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสินค้าดีๆ เป็นของดีอะค่ะ ยังเป็นของดีอยู่ แล้วก็สภาพของการใช้งานเนี่ย ผ่านการใช้งานเนี่ยยังคือสภาพทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าถาดอุ่นอาหาร นะถาดอุ่นอาหารตัวนี้นะคะ เป็นระบบไฟข้างล่างก็เป็นน้ำหล่ออะค่ะ หล่อน้ำ นะคะ เหมาะที่จะใช้กับร้านข้าวแกง นะคะ ร้านข้าวแกง ตัวนี้สามารถที่จะใส่ถาดเนี่ยค่ะ ถาดอุ่นได้เนี่ยนะคะ ทั้งหมด 8 ถาด ช่องละ 2 ถาด1นะคะ ช่องละ 2 ถาดใส่ได้ 8 ถาดนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นสแตนเลสทั้งตัวเลย เป็นสแตนเลสทั้งตัว สภาพพรีเมียมมากๆนะคะ อยากจะแบ่งปันนะคะ เผื่อท่านไหนสนใจอยากจะเปิดร้านข้าวแกง หรือว่าทำร้านข้าวแกงอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีถาดอุ่นอาหารนะคะ อันนี้เนี่ยเราใช้เองไม่ได้ใช้แล้ว นะคะ ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าสภาพยังสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ
มีอะไรบ้างที่ฮะ
ก็ตัวนี้นะคะ อุ่นอาหารชุดอุ่นอาหารตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวถาดตัวนี้ค่ะ มีถาดให้ด้วยตัวนี้นะคะ มีฝาครอบเรียบร้อย สะอาดเรียบร้อยนะคะ ถาดอันนี้ทั้งหมด 8 มีให้ทั้งหมด 8 ใบ นะคะ 8 ใบถาดพร้อมฝาครอบเลยเรียบร้อยนะคะ ในชุดนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สภาพพรีเมียม สภาพดีมากๆเลยนะคะ เอาไปเนี่ยนะคะ ร้านเนี่ยจากร้านที่ธรรมดาธรรมดานะคะ เอาตู้ใบนี้ไปตั้งรับรอง เพราะว่าลูกค้าจะมั่นใจว่าร้านนี้สะอาด ดูดีนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อได้นะคะ ราคาไม่แพงจริงๆ คือเราเอาไว้เนี่ยก็จากที่เห็นว่ามันไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ อยู่ที่บ้านเฉยๆ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะคะ แบ่งเอาไปใช้ดีกว่าค่ะนะคะ แบ่งให้ราคาไม่แพง เรียกว่าแบ่งดีกว่าค่ะ ราคาเอาไปใช้ นะคะ ฝากไว้นะคะ ถาดอุ่นอาหารสแตนเลส ถึงเขาเนี่ยสแตนเลสตัวนี้เป็นตัวเก่านิดนึงนะคะ เป็นตัวเก่ารุ่นเก่ารุ่นสแตนเลสตัวเก่าเนี่ยจะดีคือเขาจะแข็งกว่าสแตนเลสรุ่นใหม่ๆนะคะ กระจกอะไรนะคะ อันนี้เป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกอันนี้ก็ยังสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวใดๆนะคะ ฝากไว้นะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะแบ่งไปใช้ วันนี้เราแบ่งให้ในราคาถูกๆ สภาพสมบูรณ์อุปกรณ์ครบค่ะ นะคะ สอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0833855606 นะคะ 0833855606 นะคะ สอบถามได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ